Kita sekarang so ada pasangan baru.
ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ไอ ดี Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยครับ โอ้เย่อยู่กับผมเองครับไมกี้ครับ และภายในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับที่มาในอัปเดตครั้งนี้เลย การอัปเดตครั้งนี้นะครับของ Anime Mania เนี่ยต้องเรียกได้ว่ามีตัวละครนะครับที่มาใหม่แล้วดีเนี่ยเยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะตัวระดับ Legend นะครับมาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคาอินุนะครับหรือก็อดเอเนลนะครับมีตัวอะไรอีกเออมัลโก้นะครับแล้วจะมีในส่วนของอะไรอีกผมไม่แน่ใจนะครับตัวละครมาใหม่ของโลกวันพีซเนี่ยมาเยอะมากเลยนะครับและอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เราจะลืมไม่ได้เลย นั่นก็คือตัวละครพระเอกนั่นเองครับผมแต่ต้องขอบอกนะครับว่าตัวละครอย่างลูฟี่นะครับที่มาเนี่ยอยู่ในแค่รูปแบบนะครับของ rare เท่านั้นเองนะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นเนี่ยเขาอยู่ระดับ Legend กันหมดเลยนะแสดงว่าในอนาคตนะครับลูฟี่เนี่ยก็มีโอกาสนะครับ evo ไปเป็นระดับ Legend ได้นะครับเขาถึงปล่อยระดับ Rare มาให้เราดูก่อนนะครับภายในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับลูฟี่นะครับให้กับเพื่อนๆดูกันนะครับว่ามันดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกมาครับว่ามันดีมากเลยแต่ผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ลองดูเลยนะครับเดี๋ยวจะมาทดสอบให้กับเพื่อนๆดูกันเลยแล้วกัน งั้นเรานะครับก็มาเริ่มทดสอบกันเลยแล้วกันนะครับผมจะยังไม่เข้าไปในส่วนของเอ่อ Story Mode นะครับหรือเนื้อเรื่องนะครับผมจะมาในทดสอบในห้องนี้ก่อนนะครับสำหรับใครนะครับที่ใช้ห้องทดสอบไม่เป็นเนี่ยให้เรานะครับอยู่ที่ตรงกลางแบบนี้ก่อนเลยนะครับแล้วก็เฉียงออกมาทางขวาแบบนี้นะครับเราจะเห็นสัญลักษณ์ข้างหน้าแบบนี้นะครับกดวิ่งไปเลยครับผมอ่ะโดดไปข้ามแบบนี้ได้นะครับไม่ต้องเดินอ้อมนะโดดแบบนี้นะครับแล้วเราก็สามารถเข้าไปที่ห้องตรงนี้เลยนะครับถ้าเล่นในคอมเนี่ยเราสามารถกดตัว E ค้างได้นะครับรอเอ่อวงตรงนี้เต็มนะครับแล้วเราก็ว้ามาแบบนี้ครับผมอ่าข้างหน้านี้เองนะครับคือจุดที่เราเนี่ยสามารถนะครับเสกมอนนะครับหรือ unit เนี่ยออกมาทดสอบได้นะครับอันนี้ก็กดตัว E ค้างเช่นเคยนะครับก็จะมีมอนเหล่านี้หล่นลงมานะครับไอ้พวกนี้น่าจะเป็น noob ไปงั้นเรามาเริ่มที่แต่ละ skill เลยนะครับเดี๋ยวนะทำไมแถบ skill มันไม่ขึ้นเออ bug เลยครับ โอเคสรุปว่าผมมองไม่เห็นแถบ skill นะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์แป๊บนึงโอเคครับเมื่อกี้เหมือนจะ bug นะครับผมได้ทำการนะครับถอดเอ่อตัวลูฟี่เนี่ยออกนะครับแล้วก็ใส่ใหม่ดูนะครับทีนี้เรามาดูแต่ละ skill เลยนะครับกดใช้ Shift Lock เออเดี๋ยวผมจะทำการตีธรรมดาก่อนนะครับอันนี้เนี่ยคือลูฟี่ระดับเลเวลหนึ่งนะครับตีธรรมดาก่อนเลยนะครับ damage ของพี่แกนะครับก็จะอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า หน่วย เจ็ดจุดเก้า หน่วยเลยนะครับก็เกือบเกือบแปดหน่วยเลยนะครับต่อการโจมตีปกติสำหรับเลเวลหนึ่งนะส่วน skill แรกนี้นะครับน่าจะเป็นเอ่อหมัดหรือเปล่าหมัดเพลิงนะครับถ้าผมเรียกชื่อ Red Hawk หรือเปล่านี่ครับต่อยไปแบบนี้นะครับ damage นะครับอยู่โอ้ยเป็น burn damage เหรอ แล้วเผาผลาญไปเรื่อยๆนะครับว้าวเมื่อกี้มัน burn อยู่ที่ประมาณเกือบสองหน่วยนะครับมัน หนึ่งจุดเก้า นะครับก็อยู่ที่สองหน่วยนั่นแหละ <laughs> โอเคนะครับดูนะครับหมัดนี้นะครับปืนไงเฮ้ยอย่างเช่ Red Hawk เหรอ skill หนึ่งนะครับถือว่าตอบโจทย์ที่สุดเลยนะครับ burn damage ด้วยแล้วแรงพอสมควรนะครับงั้นเรามาเริ่มที่ skill สองเลยแล้วกัน skill สองเนี่ยผมลองใช้ดูแอบใช้ดูนิดนึงแล้วนะครับแต่ยังงงๆอยู่นะครับเพราะว่าอารมณ์ของพี่แกเนี่ยมันคือการโดดขึ้นไปนะครับแล้วก็สร้าง damage ตรงที่แบบว่าอยู่ข้างล่างเรานั่นเองครับเราดูช้าๆชัดๆนะครับในส่วนของ damage นะครับ damage ที่พี่แกทำได้เดี๋ยวนะหายเลยเหรอ บ้าเอ้ยต้องลอง skill cooldown ใหม่โอเคครับดูกันอีกทีนึงนะครับสำหรับ skill สองนี้นะครับ skill นี้อ่านไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับปุ๊บ damage อยู่ที่ประมาณเยอะพอสมควรเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเท่าไหร่นะครับถ้าใครรู้เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับต่อมานะครับเรามาเริ่มที่ skill สามเลยแล้วกันนะครับ skill สามนี้น่าจะเป็นหมัดปืนกลหรือเปล่ามีคนบอกมาอ่าคือการต่อยรัวๆโอราโอ้ย skill สามถือว่าดีนะครับแล้ว damage เนี่ยจัดจ้านมากเลยนะครับ cooldown เร็วด้วยเดี๋ยวนะ โอ้แม่เจ้ารัวและเร็วมากเอ้ยผมว่าในอนาคต skill สามเนี่ยต้องมีการปรับ cooldown แน่เลยนะครับแต่ข้อเสียของมันตอนนี้ดูมันเหมือนแบบว่าเป็นระยะใกล้นิดนึงนะเนี่ยเป็นใกล้ครับแล้ว skill เนี่ยดูผมชกยังไม่เสร็จเลยนะครับ skill cooldown เสร็จแล้วเพื่อนๆดูกันอีกทีนึงนะครับสำหรับ skill สามดูนะครับชกไปรัวๆนะครับ skill cooldown นะครับเสร็จแล้วแต่ชกยังไม่หยุดเลยนะครับแล้วเรียกได้ว่ากดรัวๆมากดูอ่ากดรัวอีกครับ รัวอีกครับเห็นไหมครับคือมันต่อเนื่องมากครับสำหรับ skill สามเฮ้ยถ้าเกิดมีเลเวลสักนิดนึงเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับแต่ข้อเสียเนี่ยมันค่อนข้างใกล้ไปสักนิดนึงครับสำหรับ skill ที่สี่นี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นส่วนของหมัดช้างครับนี่จะเป็นหมัดช้างแบบนี้นะครับเคลือบฮาคิแล้วก็เป่าลูกโป่งใส่เข้าไปครับถือว่าดีนะครับงั้นเราลองไปต่อสู้จริงกันเลยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวขออนุญาต up level สักนิดนึงนะครับไม่งั้นลูฟี่เนี่ยจะเปราะบางเกินไปนะครับผมโอ้ผมเจ้าตัวละครที่ผมมีอยู่นะครับฟีดเข้าไปนะครับไม่รู้ว่าเลเวลจะได้เท่าไหร่นะครับอ้าวเดี๋ยวนะต้องปรับเป็นตัวนี้เหรอ อ๋อกดผิดกดผิดกดเป็นตัวนี้นะครับเลเวลสักเลเวลสิบเนี่ยน่าจะพอแล้วป่ะอ่าเลเวลเก้างั้นเราไปสุ่มอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับสุ่มมาเอาตัวเหล่านี้นะนี่ครับอ่าสุ่มมารัวๆครับ แล้วเราก็จะไปฟีดกันนะครับเดี๋ยวผมตัดฉากไปตอนที่ผมเนี่ยเข้าสู่นะครับ Story Mode ในการทดสอบกันเลยแล้วกันโอเคครับเลือกลูฟี่ไปและปิดเพลงเหมือนเดิมนะครับเพื่อการลิขสิทธิ์เอ้ยผมรู้สึกแบบมันทำสวยขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวนะปิดไปแล้วอ่ารู้สึกว่ามันทำแบบเอ้ยตอนแรกหญ้ามันเป็นแบบนี้เหรอหรือผมคิดไปเองนะครับรู้สึกว่า map มันเปลี่ยนไปนิดนึงหรือเปล่านะครับอ่ะเราต่อสู้ไปปกตินะครับก็ถือว่า combo เหมือนกันทุกตัวนะครับกด Q Dash แบบนี้นะครับกด W สองครั้งนะครับก็วิ่งเร็วขึ้นเฉยๆนะครับไม่ได้เอามืออ่าไปไว้ข้างหลังเหมือนนารูโตะนะครับ <laughs> โอเคนะครับ Red Hawk ครับ skill หมัดนี้นะครับยางยืดเดี๋ยวนะแอบ bug เอ้ยโป้งเดียวแตกใช่ได้ใช่ได้นี่ skill นี้นะครับโดดไปแบบนี้อ่ากระทืบนะครับเอ้ยถือใช้ได้นะครับดูถ้าหากินนะครับรัวๆโอราโอราแบบนี้เลยนะครับถือว่าง่ายนะครับอืมใช้ง่ายมากเลยดูหมัดช้างครับหมัดช้างยางยืดบ้างตูมอุ้ย skill เป็น เอ โอ อี นะครับแล้วเป็นวงกว้างพอสมควรเลยนะครับนี่ไงกระทืบพื้นลงแบบนี้ตายครับถือว่าง่ายมากเลยตอนนี้ wave ที่ห้าแล้วแป๊บเดียวนะครับโอเคเอามาเลยครับตานั่นขึ้นมาเลยรัวๆครับโอราโอราโอราหมัดปืนกลยางยืดนะครับ โอ้ยเดี๋ยวนะ cooldown มันสั้นอย่างเลยอ่าต่อยรัวๆต่อยรัวๆนี่ครับข้อดีของ skill สามนะครับเรียกได้ว่าต่อยรัวๆมากเลยแต่มันแอบสั้นไปสักนิดนึงครับเอ้ยแต่ damage ก็ถือว่าใช้ได้นะถือว่าไม่เบาจนขี้เหร่เกินไปนะครับอันนี้แค่เลเวลสิบเท่านั้นเองนะครับถือว่าใช้ได้นะครับมาครับหมัดยางยืดกับช้างเอ้ยโอเคนะผมว่ามันดีกว่าตัว rare บางตัวอีกเนี่ยตัวละคร rare บางตัวนะครับยังดีไม่เท่ากับลูฟี่เลยดูดิดูดิดูการต่อยรัวๆครับพี่เอ้ยสุดยอดเพื่อนๆถือว่าใช้ได้นะครับนี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงรัวแค่ไหนนะครับนี่เอาเดี๋ยวนะจะหลุดแล้วหมัดเจ็ตนะครับ Red Hawk ยางยืดตูมเป็นไงแตกโอเคครับมา wave ที่สิบแล้วนะครับผมจะไม่รีรอนะครับจะโจมตีในตัวของบอสเลยนะครับโอโรจิมารุนะครับไปครับซัดไปแบบนี้ครับไปครับเป็นไงครับ skill สองนะครับนี่ combo แบบนี้นะครับต่อด้วย skill สามรัวๆครับโอรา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 เป็นไงเป็นไงเป็นไงถ้าไม่ตายครับนี่ครับ Red Hawk ครับต่อยซัดเปี้ยงแตกครับโอ้โหเรียกได้ว่าแป๊บเดียวมากเลยนะครับสำหรับลูฟี่นะครับเลเวลสิบเท่านั้นเองถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้ได้เลยนะเนี่ย และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับตัวละครลูฟี่นะครับที่อยู่ในระดับ rare เท่านั้นเองแต่ต้องขอบอกนะครับว่าดีกว่านะครับ legend นะครับหรือดีกว่าระดับตำนานอีกเนี่ยอีกหลายตัวเลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับถ้าใครเนี่ยที่แบบว่าดวงไม่ดีเลยนะครับไม่ได้ตัวระดับ legend หรือตัวระดับตำนานเลยเนี่ยลูฟี่นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมถือว่าตอบโจทย์นะครับน่าจะเป็นตัวระดับ rare นะครับที่แบบว่าดีแบบอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับยังไงก็ลองหามาใช้กันนะครับอัพเลเวลสักนิดนึงนะครับแค่เลเวลสิบเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์นะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับ